เรายังไม่ทันเริ่มไปถึงไหนเลยนะครับ เราก็มาเจอปัญหาแล้วนะครับ โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างแบงค์ DIY นะครับ วันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์1ตัวนะฮะที่ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองใช้เลย วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ แดดร่มลมตก เพราะว่าต้องทำงานข้างนอกบ้านนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวนี้ครับผม เจ้าตัวนี้นะครับก็คืออุปกรณ์นะครับ ยิงทรายนะครับ ใช้กับปั๊มลมนะครับ ย้ำนะครับ คลิปนี้นะครับจะต้องมีปั๊มลม แล้วก็มีเจ้าปืนยิงทรายตัวนี้นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมได้ DIY นะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้จะใช้งานได้ต่อเนื่องกว่านะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปยิงกันเลยครับผมมาเลยเนี่ยผมได้ปั๊มลมแล้ว เตรียมปั๊มลมไปแล้วนะแล้วก็เตรียมสถานที่ไปแล้ว โอเคนะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องยิงทรายเนี่ยสมัยก่อนนะผมเคยไปฝึกงานนะครับที่โรงงานญี่ปุ่นนะครับเขาจะเป็นเครื่องแบบเป็นคล้ายๆเครื่องแล้วเราแหย่มือเข้าไปนะฮะแล้วเราก็นำชิ้นงานเนี่ยไปยิงข้างในนั้นนะครับ มันก็อาจจะไม่ฟุ้งกระจายแล้วก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นแบบออกแนว DIY แล้วล่ะผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวกับงาน DIY ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมมองดูว่ามันง่ายมากเลย แล้วก็ต้นทุนไม่สูงนะสำหรับเรามีเครื่องมืออยู่แล้ว ทรายที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นทรายนะครับละเอียดนะครับ ไปสั่งร้านวัสดุก่อสร้างได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องซื้อมาเป็นรถๆนะซื้อมาแค่นี้เป็นถุงนะครับเป็นกระสอบเนี่ยนี่ผมซื้อมากระสอบละ 35 บาทนะครับ ก็พอใช้งานแน่นอนนะครับ เพราะว่าพอใช้ไปมันก็จะ ฟุ้งออกไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ทำตู้กั้นนะครับ ไม่ให้มันเข้าออกนะครับ เดี๋ยวส่วนถ้าเราจะ DIY เป็นตู้เลยสำเร็จเลยนะครับ เป็นแบบกิจจาลักษณะเลยนะครับ ก็ ไว้รอเพื่อนๆติดตามรอรับชมในคลิป ต่อๆไปนะครับ ในอนาคตคือผมจดไปแล้วใน1โปรเจกต์นะครับ ว่าผมจะต้องทำนะครับใน Channel Bang DIY นะฮะก็มาดูเลยครับทรายนะครับที่ผมใช้เป็นทรายสำหรับฉาบคือว่าร้านวัสดุก่อสร้างเขาจะจัดให้เลยนะครับเขาจะมีทรายหยาบที่เอาไว้ผสมทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นกระสอบก็แค่15 บาทมั้งแต่ทรายละเอียดนี่30 กว่าบาทเลย นะครับ ก็อาจจะร่อนมาแล้วล่ะ นะมาดูกันนะครับ เนื้อทรายนะครับ ละเอียดเลยครับผม คือเขาร่อนมาแล้ว เรานี่มีหน้าที่ยิงอย่างเดียวนะครับ จะยิงคากระสอบก็ได้ หรือจะ ใส่ภาชนะนะครับ เพื่อให้เป็นกิจจะได้เลยนะครับผมจะใส่ในแกลลอนตัวนี้นะครับ เพราะผมมีทรายเก่าอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอตัว เตรียมทรายนะครับ เตรียมเครื่อง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เราจะยิงทรายกันได้เลยนะครับ วันนี้ครับ ไปเลย โอ้ทรายขาวสะอาดมากๆเลยนะครับ คือแบบ ทรายละเอียดนะครับเขาร่อนมาแล้ว เนี่ย35 บาทนะครับไม่ต้องไปซื้อทรายที่ไว้สำหรับยิงเลยนะครับผม อ่ะมาใกล้ๆแล้วนะครับเราจะทำการยิงกันตรงนี้ เดี๋ยวขอเช็ดมือก่อน <laughs> เปื้อนละโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูอุปกรณ์นะครับเจ้าตัวปืนตัวนี้ว่าหลักการการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมอยากจะย้ำเตือนนะครับเรื่อง safety นะครับผมแว่นต้องมีทุกครั้งนะเพราะขณะที่เรายิงนะครับเม็ดทรายจะกระเด้งกระดอนนะครับก็คือแบบพอมันไปชนวัตถุนะมันก็จะอาจจะมีการกระเด้งย้อนกลับนะครับมาโดนหน้าโดนตาเรานะครับเราก็ต้อง protect ไว้นะครับด้วยแว่นตานะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะครับใส่ที่ปิดจมูกต่างๆนะครับในส่วนนี้ผมขอเอาวางไว้ก่อนนะครับเสร็จเรามาดูหลักการนะครับของปืนลมหรือปืนยิงทรายตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับคุ้นเคยไหมฮะกับก้นอย่างนี้นะครับถ้าสาย DIY นะครับสายค้นหาข้อมูลนะครับจากต่างประเทศนะครับผมบอกได้เลยนะว่าตัวนี้นะครับใช้หลักการเวนจูรี่นะครับเวนจูรี่นะครับเพื่อนๆสามารถไป search ใน Google นะครับหรือ Wikipedia ได้เลยนะครับแหล่งความรู้อันยิ่งใหญ่นะครับอยู่ที่เราไปค้นหานะสิ่งที่เราจะได้นะครับในชุดนี้ก็จะเป็นปืนนะครับแยกออกมาแล้วก็หัวนะครับหัวเป็นหัวประมาณนี้ถอดได้มีแค่นี้แหละนะเป็นหัว สำหรับไว้พ่นเป็นเหล็กค่อนข้างหนานะครับเอาไว้ น่าจะรองรับการเสียดสีของทรายได้นานเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นเหล็กครับไม่ใช่อลูมิเนียมด้วยนะ แล้วก็จะเป็นท่อยางนะครับแล้วก็ตัว mix นะครับมิกเซอร์ระหว่างทรายและอากาศนะครับมันก็ไม่เชิง mix หรอกก็คือถ้าเราเข้าใจเวนจูรี่นะครับเราจะเข้าใจนะโอเคนะครับผมไม่มีอะไรนะครับต่อเข้าไปประมาณนี้ นะครับลมเข้าตรงก้นนี้นะเมื่อเรากดไกปืนนะครับลมจะวิ่งไปข้างหน้านะครับด้านล่างนี้นะครับทรายก็จะวิ่งขึ้นมาแล้วก็ถูกพ่นไปสู่ชิ้นงานโอ้ง่ายมากๆเลยแค่นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะทำการพ่นทรายกันเลยครับวันนี้ครับโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็จุ่มนะครับเจ้าตัวก้นตัวนี้นะครับให้รูของเหล็กตัวนี้พ้นออกจากทรายแต่ว่าตัวสีดำอยู่ในทรายนะนี่ประมาณนี้นะครับนี้แล้วก็เหลือปลายปืนไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะพ่นกันเลยครับอุปกรณ์ที่จะมาทดสอบการพ่นในวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นสนิมก็คือประแจนะครับตัวนั้นสนิมขึ้นเขอะเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นกรองอากาศรถผมเองนะครับผมจะลองพ่นเพื่อขัดสีออก นะครับแล้วก็กำแพง ปูนนะครับฝั่งนู้นนะครับ ผมจะพ่นเพื่อ ขจัดคราบนะครับที่มันขัดไม่ออกอ่ะนะ มีอยู่3ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับมาเลยโอเคนะครับเรายังไม่ทันเริ่มไปถึงไหนเลยนะครับเราก็มาเจอปัญหาแล้วนะครับแต่ว่าผมอ่ะชอบปัญหานะครับเพราะว่าถ้าเรามีปัญหาเนี่ยคือผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเวลาซื้อมาใช้ก็จะต้องเจอเหมือนกันนะครับโอเค เรามาดูปัญหากันเลยนะครับก็คือว่าถ้าแก้ได้เนี่ยใช้งานได้ฉลุยเลยแน่นอนครับผมปัญหานี้นะครับก็คือ ทรายชื้นเกินไปครับผมมันไม่ใช่เชิงชื้นเกินไปมันชื้นเลยนะครับมันชื้นแล้วก็ค่อนข้างจะออกแบบเย็นๆมือนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับปัญหาของเราเมื่อสักครู่นี้นะเห็นไหม นี่นะครับทรายเนี่ยมันสามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับก็ถือว่ามันจะใช้ไม่ได้นะครับโอเคนะครับปัญหาก็คือว่าเวลาเราได้ทรายนะครับที่ค่อนข้างชื้นนะครับหรือเปียกนะครับเวลายิงเห็นไหมครับ ทรายมันจะไม่ออกนะครับเพราะว่า เห็นไหม มันชื้นนะครับแล้วมันก็ไปจุกรูนะครับก็คือไม่ออกเลยว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ออกนะครับก็เอามือจุกนะครับรูอากาศดูดเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม เขาก็จะออกมาแต่นะครับพอออกมาเสร็จนะครับเวลาเราไปยิงใส่ชิ้นงานจริงๆเนี่ยมันจะมีน้ำที่อยู่ในทรายออกไปกับทรายด้วยนะครับซึ่งทำให้โอกาสเกิดสนิมนะเวลาเรายิงเหล็ก นะครับมันก็มีเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็เลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปร่อนทรายนะครับที่แห้งแล้ว มาลองยิงกันดูดีกว่าครับผมผมไปร่อนมาแล้วครับ นี่นะครับ เป็นทรายที่ แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับปั้นเป็นก้อนไม่ได้นะครับเนี่ยทรายอย่างนี้เลยทรายแบบนาฬิกาทรายครับผมคือปั้นไม่เป็นก้อนครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับจุ่มลงไปนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองยิงนะครับประแจ ยิงเลยครับ โอ้โห โอ้โหขาวเลยครับ ถ้าทรายมันไม่ค่อยออกนะครับก็ให้ทำการ จุกมือนะครับตรงรูอากาศนี้เป็นระยะระยะก็ได้นะครับ โอเคนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นการยิงนะครับเพื่อ เอาสีออกนะครับสีที่เราพ่นไว้นะครับ สีเก่าสีอะไรก็ช่างนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบนะครับกับกำแพงตรงนี้นะครับเป็นคราบน้ำฝนคราบตะไคร่นะครับแล้วผมก็นำถ้อยเสียมาพ่นสีแถวนี้นะครับแต่ตรงนี้น่าจะเป็นตะไคร่เลยแหละตรงนั้นเป็นสีนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองฉีดดูนะครับทำความสะอาดนะครับเสาปูนนะครับผมมาลองเลยนะฮะ อ้าวว้าว เป็นไงครับ ขาวสะอาดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สุดยอดไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการรีวิวนะฮะปืนยิงทรายนะครับ DIY mini นะครับภายในบ้านนะครับซึ่งผมลองทดสอบดูแล้วล่ะก็คือว่าถ้าปั๊มลมผมตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้ตัวนิดเดียวนะครับตัวนี้50 ลิตรนะถ้าได้สัก200 ลิตรนะครับก็จะยิงมันกว่านี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยผมยิงไปประมาณสักครึ่งนาทีนะครับปั๊มลมก็จะทำงาน นะครับก็คือแรงมันตกแล้วแหละก็คือว่าเราต้องพักให้เจ้าตัวปั๊มเนี่ยปั๊มลมเข้าไปให้เต็มก่อนแล้วค่อยยิงใหม่ครับก็ประมาณ 30 วิเว้นพักเว้นพักนะครับก็ไม่เหมาะนะครับสำหรับเขาเรียกไงอะงานใหญ่ๆนะครับหรืองานอุตสาหกรรมแต่เหมาะสำหรับงาน DIY เล็กๆอย่างเงี้ยฮะดูเจ้าตัวนี้นะครับพื้นเนี่ยไม่เรียบนะครับซึ่งถ้าเราใช้กระดาษทรายเนี่ยก็จะค่อนข้างยากเลยนะครับเข้าตามซอกตามหลืบเนี่ยครับตามมุมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราสามารถใช้ปืนยิงทรายนะครับขัดสีออกได้ง่ายๆนะครับด้วยเจ้าตัวนี้สรุปแล้วกันนะครับตัวนี้ผมซื้อที่โคราชนะครับ500แต่ว่าในเน็ตถูกกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะฮะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ลองใช้ดูนะครับการยิงทรายนี่ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับโดยใช้แรงลมดูดทรายขึ้นมาแล้วก็พ่นออกไปให้เม็ดทรายนะครับไปเสียดสีกับวัตถุที่เราต้องการให้เกิดรอยขีดข่วนนะครับหรือการทำความสะอาดสนิมสีนะครับแม้กระทั่งตะไคร่น้ำกับปูนเมื่อสักครู่นี้ครับโอเคครับคลิปหน้านะครับยังมีนะครับรีวิวเจ๋งๆเด็ดๆอีกนะครับแล้วก็สิ่งประดิษฐ์งาน DIY ง่ายๆนะครับ by ผมช่างแบงค์ DIY นะฮะก็รบกวนเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับกดปุ่ม Subscriber นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมไม่งั้นนะผมลงคลิปใหม่นะไม่ไปแจ้งเตือนที่หัวโทรศัพท์ท่านนะครับโอเคครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปพ่นต่อครับเพราะว่าต้องพักให้ปั๊มลม คือ พ่นพักพ่นพักนะครับแต่ถ้าเป็นปั๊มถังใหญ่นะครับหรือถังโรงงานอ่ะโอ้โหอันนี้มันแน่นอนครับฉีดลากยาวๆเลยครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ